นะ มันก็ขึ้นมาไม่ได้นอกจากแมงมุมเขาอยู่หลังคาของเรานะ แต่ผมก็ไม่มีโล่ด้วย มันก็จะลำบากนิดหน่อย การต่อสู้บนนี่นะ แต่ถ้าเราเล่นเป็นสู้เป็นแล้วก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้แมงมุมเขาอยู่หรอก เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแมงมุมนะ แมงมุมเขายุ่มหลังคาของเรา แต่ก็เราเป็นห่วงกับ creeper ดีกว่านะ ถ้า creeper มันระเบิด ผมก็ต้องสร้างใหม่อ่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงก็เพราะอยู่ที่สูงกว่า อย่างที่บอกไปเลยว่าเราอยู่ที่สูงนะ แถมมันก็ขึ้นมาไม่ได้ นอกจาก skeleton ที่มันยิงคมๆนะ ก็ประมาณนี้ยังไม่พอสำหรับผมนะ ต้องการให้มันแบบ มอนโดดทีเดียวแต่เกือบตายนะ แบบนั้นได้ทั้งเวลได้ทั้งเนื้อ ปกติมันโดดกี่บล็อกตายวะ แบบนี้เหรอ อีกสักนิดสักหน่อยนะ หนึ่ง สอง อ่าฮะ แค่นี้น่าจะได้แล้วนะมั้ง เพราะมันตกสูงนี่ ไม่ใช่อะไรนะ พอมันตกจากที่สูงอ่ะ มันก็ดรอปเหมือนเดิมแหละ เหมือนค่าเลย แต่ว่าข้อเสียคือเวลามันตกไปมันก็กระจัดกระจายอ่ะ มันไม่ท่วงทีอ่ะ มันไม่กระจุกกันอ่ะ มันไม่รวดเร็วเลยอ่ะ ผมต้องการให้มันมารวมกันได้เยอะ <coughs> ไม่เสียงมันแปลกว่ะ <coughs> เอาเป็นว่า เราต้องมาตอบกันดีกว่า ซึ่ง ผมต้องการให้มันมอนเนี่ย มันอยู่กระจกหน้าแบบไม่ตายทั้งทีแหละ มันทำยังไงดีวะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ ถ้ามันตกไปตายผมก็ลดขนาดอะ แต่ผมจะไม่ขึ้นข้างบนนะ ผมจะลดตรงเนี้ย ผมก็จะตัดบล็อกไปเรื่อยๆ จนแบบมันจะได้ที่กำลังสุกกำลังดีแล้วนะ กี่บล็อกแล้วอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค มันต้องได้ประมาณ 14 อะฮะ โอ้ ผมเคยสร้างอยู่ 14 บล็อกนะ หก เจ็ด หรือ 10 ไปเดียว แปดแล้ว เก้าแล้วครับผม ทีนี้ก็ เหลือแค่ทำให้มัน สูงสูงนะ มอนนี่จะ มันจะได้ไหลลงอย่างสม่ำเสมอ คือแล้วก็เรื่องน้ำด้วย ต้องทำให้น้ำมันไหลด้วยตลอดเวลา มันทำให้น้ำในปกติมันจะไหลประมาณกี่บล็อกอะ ให้ลืมคิดเดินน้ำไหลกี่บล็อกวะ หกเหรอ6-8บล็อกไหมอะ เดี๋ยวประมาณนี้จะได้อยู่มั้งอะ การให้มอนมันเดินมาแล้วก็ ไหลจากน้ำเนี่ย แต่มันแบบนี้จะพอเหรอ10บล็อก 10บล็อก แต่ตอนนี้ก็รีบทำไปก่อนเถอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมได้ตายแน่ เอ้ยแต่ว่าโอ้มีถังน้ำนี่นะว่ะ ที่ผมบอกว่าผมจะตายนี่ไม่ใช่อะไรนะมันเกิดนะ มันเกิดแน่ๆตรงเนี้ย จริงด้วยมันไหลไม่เพียงพอเลย ว่าผมต้องตัดบล็อกสินะ ได้อยู่ได้อยู่แบบนี้น่าจะได้อยู่เลย ก็ ทีนี้ก็ ทำนี้ ก็ได้ละ ประมาณ 9บล็อกนะ 9บล็อกได้แล้วกำลังได้ที่เลย ทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ ว่า ตัดไปแล้วกันนะ มือมันเป็นอย่างงี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ๊ะผมตั้ง เบี้ยวอะ เบี้ยวเลยอะ โอ้โห จบเลย 2อันนี้3แล้ว 4 5 6เฮ้ยเล็ก 6 7